กับวันนี้ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ ตลาดนัดจตุจักรสองวินบุรีวันนี้ก็ เงียบๆนะครับ เงียบเหงาเหลือเกินนะครับช่วงนี้ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ การเงินฝืดเคืองนะครับช่วงนี้ ราคาไม่แพงนะครับซ่อมประกอบสอบถามกันมาก่อนได้ ที่จะมาซ่อมหรือว่าจะไปซ่อมที่อื่นก็ไม่เป็นไรถามกันมาได้นะครับ นี่ อันนี้การ์ดเสียเดี๋ยว ส่งขายให้ มีคนมารับนะครับ มาวันนี้ เดินเข้ามาข้างในก็จะอาจจะดู รกนิดนึงครับวันนี้พอดีวันนี้จะประกอบชุดน้ำนะครับระบบเปิด นี่เป็น ที ที นะครับเลือกใช้ ที ที นะเคส ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ สำหรับ ต่อนะครับ ชุดน้ำนะครับก็พวกอะไรตัดต่างๆนะครับแล้วก็มี ตรง fitting นะครับเราก็จะมีสีสันต่างๆให้เลือกปั๊มก็จะมีหลายราคานะปั๊ม บล็อกตัวนี้ก็เป็น หนานะตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้สามารถใส่สองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ หนานะรีโมทตัวนี้ อาร์ จี บี ตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวมาลองใส่กันดู น้ำนะครับ ตัวนี้ก็ ต่อไว้แล้วนะ อาร์ จี บี ก็มีน้ำเปิดน้ำปิดนะครับแต่ท่านไหนจะ สะดวกแบบไหน นี่นะครับเดี๋ยวลงชุดนี้นะครับเพราะว่าเทสมา น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว นิ่งนะครับเครื่องลงทุกอย่างแล้ว นิ่งๆเดี๋ยวจะใส่เข้าไปใน ที ที นะครับ ตัวจริงก็สวยนะครับดุดัน มีไฟกัน อาร์ จี บี นะครับดันนะปรับได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ไม่ต่างกับตัว สี่สามหกนะแค่เปลี่ยนหน้าตานะ บอดี้เหมือนกันเลย ตัวนี้นะครับ โอ้มาประกอบกันนะครับประกอบชุดน้ำเนี่ย เราต้องคำนวณพอสมควรนะครับไม่ใช่ประกอบอย่างเดียว ถอดล้างง่ายอะไรประมาณนั้นด้วยนะ ถอดล้างง่าย ดูแลง่ายนะครับ แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับต้องมีทุกอย่างมีอายุงานนะครับน้ำมีอายุงานปั๊มมีอายุงานนะครับ ต้องเข้าใจนะครับลูกค้าต้องเข้าใจ อยู่ที่การใช้งานนะครับลูกค้าบางท่านปั๊มประกอบไปนี่ โอ้โหห้าหกปียังไม่เป็นไรเลยสุดยอดเลย เออระบบน้ำก็ไม่เป็นไร ไม่รั่วไม่ซึมนะครับบางท่านนี่ สามสี่เดือนนะครับก็มีอาการนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับชุดน้ำนี่เราก็ดูนะครับบางท่านก็ไปใส่เองเปลี่ยนสีเอง ก็ต้องดูนิดนึงนะครับ รายละเอียดตรงนี้สอบถามก่อนได้นะครับ สวยเย็นนะครับระบบน้ำก็ ว่ากันไปนะครับ ทำความพอใจนิดนึง ถ้าท่านไหนไม่อยากมีปัญหาเรื่องมากอะไรเยอะนะครับเราก็ใส่น้ำปิดไปนะครับ นี่คือระบบน้ำปิดนั่นเอง ตัวผมก็ชอบน้ำเปิดอยู่แล้วครับ ใส่แล้วมันก็ดู ดูดีกว่ากันนะ สายเราก็แยกทางกันนะเราเหมือนกับ control ได้เหมือนกันนะท่อแข็งจะดูดีกว่า อ่าแน่นอนว่าระบายดีกว่าเพราะว่าท่อใหญ่กว่านั่นเอง เกรดอะไรต่างๆราคาก็อยู่ที่พวกอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะใส่เข้าไปพวกบล็อกพวก เอ่อปั๊มอะไรเงี้ย option ต่างๆสายตรงสายถักอะไร สำหรับผมก็ ค่าติดตั้งนะครับพันห้านะครับติดตั้ง เต็มก็สองพันนะครับ ปกติพันห้านะครับไม่มีบล็อก ซี พี ยู คิดพันห้านะ เอาโทษทีครับไม่มีการ์ดจอที่เป็นระบบน้ำนะครับก็คิด ราคาที่พันห้า อุปกรณ์ต่างหากนะครับอุปกรณ์ก็คือท่านจะซื้อมาก็ได้นะครับ หรือว่าสั่งที่ผมก็ได้นะราคาก็สอบถามมาก่อนนะครับเปรียบเทียบได้เลย นะครับอยากบอกว่าเกรดท่อนี้ไม่เหมือนกันนะ เท่าที่ผมเคยจับราคามาไม่เหมือนกันเลยนะราคาต่างกันอยู่ เกรดต่างกันนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้ประจำนี้รู้สึกจะเหนียวมากเลยทุบไม่แตกครับตัวนี้เหนียวเหนียว ทนความร้อนอยู่ แล้วก็เหนียวครับสำคัญคือเหนียว แข็งแรงนั่นเอง ระบบน้ำนี่ power ต้องดีนะครับชุดน้ำก็ต้องเครื่องต้องแรงครับ power ต้องดี นะครับถ้า power ธรรมดาเครื่องสเปค ซี พี ยู สูงอื่นๆสูงหมดแต่ power ไม่ดีไม่แนะนำนะครับ ก็ทักมาถามกันก่อนได้ จะประกอบเองจะซื้อมาเองก็ไม่ว่ากันนะครับทักกันมา ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับชั้นสองห้องสองสี่หกสี่นะครับ ผมประกอบมาเปิดร้านมาประมาณสิบกว่าปีนะ ถามกันมาได้เลย โอเคนะครับ ท่านไหนจะสอบถามกันมาก็สอบถามกันมาได้ ทำมาเยอะครับ พอมีประสบการณ์ที่จะแนะนำให้ได้นะครับ หลายๆท่านทักกันมา โอเคครับ สวัสดีครับ